สวัสดีครับผมมันพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้พามาทาน บุญนะครับก็ขนมจีนเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวขนมจีนนะฮะ ถ้าพูดอย่างนั้นนะ บุญบุญเรียวออกนะฮะ ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนหอยนะฮะ อะไรของเวียดนามนะฮะ ถ้าเป็นทางเหนือเขาจะบอกเป็นบุญเซียวออกแต่ว่า ถ้าทางใต้เขาบอกบุญเรียวออก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุญเรียวกัวนะฮะ กัวก็คือเนี่ยครับเป็นเหมือนกับ ผมไม่รู้เรียกอะไรเป็นเหมือนน้ำปูก็ได้ น้ำปูปรุงรสของ คือไม่รู้สึกจะเป็นปูน้ำจืดนะครับแล้วมาทำรสปรุงรสนะฮะ แล้วก็ถ้าบุญเรียวกัวก็จะมีมีกัวอย่างเงี้ยกัวแปลว่าปูนะฮะ ก็บอกกัวดำนะกัวดำเดี๋ยวไปดูว่าคืออะไร อ่านี่ก็คือเป็นเหมือนกับ ปรุงรสปูมา แล้วก็ น้ำจิ้มจะสีอย่างนี้แล้วก็มีกระจัวนะฮะก็คืออ่ามะเขือเทศนะฮะ ทีนี้บุญเรียวออกเนี่ย มันก็จะมีนี่ครับหอยเหมือนกับเป็น ผมไม่เรียกรู้หอยอะไรแบบ เมืองไทยเราก็กินเนี่ยหอยอย่างเงี้ย น่าจะเป็นหอยน้ำจืดนะฮะ เขาทำสุกแล้วแล้วก็มาใส่ มีโดหูนะครับก็เต้าหู้นะฮะ อันนี้ก็คือบุญนะฮะ ก็มีผักมาให้ อ๋อตอนทำเนี่ยเขาใส่นี่ด้วยนะใส่ อ่ากะปินะฮะหม่ำโตมหม่ำโตมก็คือกะปิ นี่ก็ก็เป็นอย่างนี้ครับผลออกมาเป็นอย่างนี้ ขนมจีนน้ำ อ่าจะเรียกว่าอะไรดีนะขนมจีนน้ำปูใส่กะปิ ใส่หอยนะฮะหอยขมอะไรพวกนี้ น้ำจะเป็นอย่างนี้ครับ อยู่ที่เมืองฮานอยครับอย่างฮานอยถนนลีก๊กซือนะฮะใกล้กับย่านแบ็คแพ็ค